สัจธรรมของชีวิตคือความแน่นอนคือความไม่แน่นอนสิ่งที่เราเคยเห็นว่าดีวันหน้ามันก็อาจจะเลวอย่างคาดไม่ถึง สิ่งที่เราเคยคิดว่ามันยั่งยืน วันข้างหน้ามันอาจจะกลับไม่คงทนถาวร ไม่ว่าจะดีหรือร้ายที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเราสิ่งเหล่านั้นมันก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป แต่ที่มันไม่ไปไหนก็เพราะว่าคนเราไปยึดไปคว้ามันเอาไว้ แล้วหลงยึดติดยึดมั่นกับดีเลวเหล่านั้น ก็เลยจมอยู่กับกองทุกข์ทุกข์มันเกิดขึ้นแค่เพียงครั้งเดียว แต่ใจนี่กอดทุกข์ไม่ยอมวางปรุงแต่งอยู่กับทุกข์นั้น ผลจะเป็นอะไรได้เล่านอกจาก ทุกข์ทางใจเท่านั้น